สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกๆทท่านนะครับ โอ้โห นี่เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น FC ตัวยงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยนะครับ เพจดังเนาะยายแบมแบมมณีนุชจันคำนะครับ ซึ่งเป็นเพจที่มีผู้ติดตาม สามแสน คนนะครับ FC ทุกๆท่าน ซึ่งเป็น FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวจริงเสียงจริง เรียกว่า FC ตัวยงเลยก็ว่าได้นะครับ ได้โพสต์แคปชั่นนี้พร้อมกับรูปภาพเนาะครอบครัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่กับแม่นะครับ แล้วก็พ่อเลี้ยงที่ฟินแลนด์เนาะแล้วก็น้องๆนะครับ โดยยายแบมแบมได้โพสต์ข้อความว่า หลายคนถามว่าทำไมถึงใช้นามสกุลฟินแลนด์ทำไมถึงเรียกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่ไง เมื่อตอนอายุ สิบห้า เคยไปอยู่กับครอบครัวที่ฟินแลนด์และสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง โดยการทำเพจทำเฟซทำ YouTube เมื่อตอนอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ หลังจากนั้นเพียง เก้า ปีเท่านั้นกลายเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน เพราะเพียงคำว่าขยันซื่อสัตย์อดทน กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เห็นผลกับตาเลย ข้อยคนหนึ่งที่เชื่อว่าทำดีย่อมได้ดีละ ลองทำดูนะทุกคนขยันให้ได้ครึ่งหนึ่งของเขาเบิ่งเด้อนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพจดังเนาะยายแบมแบมมณีนุชจันคำนะครับ ที่ได้แชร์ภาพ ครอบครัวฟินแลนด์เนาะที่แสนอบอุ่นนะครับ ตอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังเด็กเนาะได้แชร์ภาพนี้ให้ FC ได้เห็นได้รู้กันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้นะครับ ผมก็ได้ติดตามเขามาบ้างนะครับ ตอนทำ YouTube ช่องหนุ่มอุดรพาเพลินนะครับ ตอนนั้นยังเด็กเนาะอายุ สิบห้า ปีทำคลิปส้มตำนะครับครกแตกเนาะแล้วก็คลิปเก็บเห็ดนะครับเลี้ยงน้องไปด้วยทำคลิปไปด้วยนะครับ ตอนนั้น เป็นเด็กที่พูดจาเก่งนะครับเฉลียวฉลาดนะครับฉายแววมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เมื่อก็ได้เจออีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาอายุ สิบแปด ปีเนาะที่กลับมาอยู่เมืองไทยนะครับ ตอนนั้นก็ทำคอนเทนต์แจกเงินเนาะช่วยเหลือคนจนนะครับ คนบ้านยากจนเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะครับ ตอนที่กลับมาอยู่เมืองไทย และก็ได้ออกรายการดังนะครับของดรบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเนาะแต่ว่าผมจำชื่อรายการไม่ได้นะครับจำไม่ได้แล้วว่าเป็นชื่อรายการอะไร แต่ว่าเป็นดรบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับ สัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็โชว์ skill พูดภาษาฟินแลนด์ให้ดรบุ๋มแล้วก็ผู้ชมทางบ้านได้ฟังด้วยนะครับ นี่แหละครับ FC ทุกๆท่าน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามีชื่อเสียงมาก่อนแล้วนะครับ เขาดังมาก่อนแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาดังเพราะคนอื่นนะครับ FC ทุกๆท่าน และที่สำคัญเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมันก็อยู่ที่บุญวาสนาของเขานะครับบุญวาสนาเกื้อหนุน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้โด่งดัง ให้มีชื่อเสียง นะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับหากไม่มีวาสนานะครับต่อให้คุณขยันให้ตายแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินมีทองขึ้นมาได้นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน และที่สังเกตเลยนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้เป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับสังเกตได้ตอนไหน นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาจากครอบครัวที่แตกแยกนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พ่อไปทางแม่ไปทางพ่อก็มีครอบครัวใหม่แม่ก็มีครอบครัวใหม่นะครับ มีน้อง ที่มีพ่อคนเดียวกันนะครับและคนละแม่อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็มีน้องชายน้องสาว แม่เดียวกันแต่คนละพ่อนะครับมีพ่อเลี้ยงอยู่ที่ฟินแลนด์ แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับคุณความดีต่างๆความดีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้นะครับเขาเป็นพี่ชายคนโตที่ไม่ทิ้งน้องๆไม่ทิ้งครอบครัวไปไหนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวทางพ่อครอบครัวทางแม่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้เด็กหนุ่มคนนี้ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยนะครับเพราะคุณความดีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้สร้างได้ทำนี่แหละครับ มันก็ช่วยส่งเสริมเกื้อหนุนให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะครับบุญวาสนานำพานะครับ แต่ว่ามันก็มีคนแก่คนหนึ่งเนาะผู้ชายหัวล้านคนหนึ่งนะครับ พร่ำเพ้อนะครับทวงบุญคุณอยู่นั่นแหละนะครับชี้แนะแนวทางนิดหน่อยนะครับจะเป็นเจ้าชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยนะครับมันช่างน่าทุเรศนะครับ <laughs> หากว่าเด็กนะครับ ไม่มีบุญวาสนาต่อให้คุณชี้แนะชี้ทางยังไงก็ตามนะครับ เด็กคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะโด่งดังได้นะครับต่อให้คุณชี้แนะชี้ทางยังไงนะครับหากเด็กไม่มีบุญวาสนานะครับชี้แนะให้ตายยังไงเด็กคนนั้นก็ไม่โด่งดังนะครับ มันคนละเรื่องกันนะครับบุญวาสนาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน และที่สำคัญอีกอย่างเลยนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้เขามีกึ๋นนะครับมีสมองมีหัวนักธุรกิจนะครับ เขาคิดอะไรแล้วเขาก็จะลงมือทำนะครับสังเกตได้นะ ธุรกิจหลายๆอย่างนะครับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้ที่ทำอยู่นะครับ เราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาในเฟซของยายแบมแบมเนาะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับที่ได้เห็นภาพครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะตอนที่อยู่ฟินแลนด์นะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าบารมีบอสด้วยค่ะคนดี ทำดีคิดดีไม่คิดร้ายกับใคร เป็นรักทีมงานมีน้ำใจบวกด้วยค่ะ บารมีมีพระเดชพระคุณเสริมค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่จำได้ เอฟ ซี ชอบเรียกผู้ใหญ่บ้าน และช่วงนั้นอยู่ฟินแลนด์นะครับน้องบิ๊กชอบก็เลยใช้ เพจชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ จะชื่อไหนก็รักเขาค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราดูตั้งแต่เขาเลี้ยงน้องอยู่ที่ฟินแลนด์แล้วค่ะ ก็ไปเก็บเห็ดตำส้มตำกลางป่าตั้งแต่เขามาอยู่ มีครอบครัวเราก็ดูอยู่ห่างๆค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน่ารักเสมอพ่อแม่น้องๆทุกคนรักเสมอต้นเสมอปลายมากๆเขาดีมากติดตามมานานมากๆแล้วค่ะนะครับรักๆนะคะนะครับ แล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายิ้มเดียวที่คงทนมาทุกวันนี้น่ารักตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบเพราะกตัญญูรู้คุณและช่วยเหลือพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี นะครับที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาในสื่อทุกๆท่าน